สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนมวยทุกท่านทุกคนครับ ก็กลับมาจะเจอกับผมหมอมวยบ้านนอกเช่นเคยครับ สำหรับวันนี้ก็มาเจอกันในข้อมูลเพิ่มเติมศึกมวยไทยพันธมิตร ประจำวันจันทร์ที่ 10 มีนาคม 2568 โดยช่อง 24 True 4 U ก็ทำการถ่ายทอดสดจากเวทีมวยกองทัพอากาศธูปะเตมีย์ดอนเมืองในช่วงที่ 1 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาไปจนถึงเวลา 20 นาฬิกาโดยประมาณ โดยโปรโมเตอร์คุณสมหมาย สกุลเมตตา พร้อมทีมงานกลุ่มพลังใหม่ ก็ประกบคู่มวยไว้ตามใบรายการดังนี้ครับ คู่ที่ 1 มงคลชัย ส.บุญมีฤทธิ์ เจอกับเพชรพงศธร แดงเขาทราย ที่พิกัด 112 ปอนด์ คู่ที่ 2 หยกเพชรลูกนเรศวร มา 108 ปอนด์ ต่อให้เสือขาว ก.ขันติวงศ์ มา 110 ปอนด์ คู่ที่ 3 คู่รอง บัลลังก์เงิน อ.ยุทธชัย ใส่กับขุนศึกเอิร์ธ อ.ขวัญเมือง ที่พิกัด 122 ปอนด์ คู่เอกคู่ที่ 4 บุญชัย ส.บุญมีฤทธิ์ เจอกับเดชพิชัย นาวีอันดามัน ที่พิกัด 112 ปอนด์ครับ ก็เช่นเคยครับ ก่อนจะไปฟังทัศนวิจารณ์ศึกมวยไทยพันธมิตรทั้ง 4 คู่ หมอมวยก็ขอกำลังใจจาก FC ทุกท่านทุกคน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ส่วนเซียนมวยท่านใดที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเข้าไปลุ้นไปเชียร์มวยรักมวยชอบของตัวเองในเวที หมอมวยก็ขออนุญาตแนะนำมวยพักยก PY24 ช่วยท่านได้ครับ มวยพักยก PY24 ระบบออโต้ได้มาตรฐาน บริการดีบริการฉับไว สนใจก็แอดไปที่ ID Line @PY24 @PY24 จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลา อย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมา จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ ไปกันครับ ทัศนวิจารณ์คู่ที่ 1 มงคลชัย ส.บุญมีฤทธิ์ เจอกับเพชรพงศธร แดงเขาทราย 112 ปอนด์ มงคลชัย ส.บุญมีฤทธิ์ หรือว่ามงคลชัย เกียรติชัยวัฒน์ อายุ 17 จากศรีสะเกษ ส่วนสูง 163 น้ำหนักปล่อยๆ 55 กิโลกรัม ก็ชกมาประมาณ 70 ครั้ง ซ้อมที่ ส.สมหมายบางกะปินะครับ ตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในเหนียวแน่น เตะขวาต่อยขวาปล้ำรัดฟัดตี ประเภทอาวุธหลากหลายใจเกินร้อย ฟอร์ม 3 ครั้งหลังก็มีพลิกแพ้น็อกยก 4 รถเบนซ์ พีเค แสนชัย ที่ศึกมวยไทยพันธมิตร ชนะคะแนนเพชร 9 ล้าน อีเกิลมวยไทยที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ ล่าสุดก็แพ้คะแนนฉัตรเพชร เกียรติธงยศที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินเพชรพงศธร แดงเขาทราย หรือว่า พลแสนเอกเมืองนนท์อายุ 16 จากนครราชสีมาส่วนสูง 164 น้ำหนักปล่อยๆ 50 กิโลกรัม ก็ชกมาประมาณ 40 ครั้ง ซ้อมที่หอยหวานโภชนา นครราชสีมา ตัวนี้เป็นมวยเข่าเดินเปิดเกม เตะขวาต่อยขวาปำรัดฟัดตีบูดุดันขยันออกอาวุธ เหลี่ยมเชิงได้ปลายมั่นคง แต่ว่าหายไปนานประมาณ 1 ปีนะครับ ฟอร์มก่อนหายไปก็มีแพ้คะแนนบุสลีสบุญมีฤทธิ์ที่ศึกเจ้ามวยไทย แพ้คะแนน M16 บ้านแรมบ้าที่ศึกมวยไทยพันธมิตร เมื่อวันที่ 4 มีนาคมปี 67 ที่ผ่านมา ก็หายไปประมาณ 1 ปีกว่าๆนะครับ รูปเกมที่น่าจะเป็นแดงมงคลชัยสบุญมีฤทธิ์หรือว่าเกียรติชัยวัฒน์อายุ 17 เป็นรุ่นพี่ 1 ปี อาวุธครบเครื่องชกประจำสม่ำเสมอมากกว่า ส่วนน้ำเงินเพชรพงศธรแดงเขาทรายหรือเดิมๆก็พลแสนเอกเมืองนนท์หายไปนานกลับมาใหม่ ก็ปล่อยเวทขึ้นมาหลายปอนด์นะครับ เด็กกำลังโตนั่นเอง ก็เคยผ่านแข็งๆมาเยอะนะครับ สำหรับผมมองว่ามงคลชัยสบุญมีฤทธิ์ครับ ร่างกายดีกว่า จะเบียดชนะรุ่นน้องพงศธรเพชรพงศธรแดงเขาทรายได้ท้ายๆครับ คู่นี้ผมให้แดงมงคลชัยสบุญมีฤทธิ์เป็นมวยรักมวยชอบระดับ 2 ดาวครับ ต่อกันที่คู่ที่ 2 เลยครับหยกเพชรลูกนเรศวรมา 108 ปอนด์ต่อให้เสือขาวอขันติวงศ์มา 110 ปอนด์ มุมแดงหยกเพชรลูกนเรศวรอายุ 18 จาก หนองบัวลำพูนะครับส่วนสูง 165 น้ำหนักปล่อยๆ 53 กิโลกรัม ชกมา 70 กว่าครั้งซ้อมที่ลูกนเรศวรหนองบัวลำพู ตัวนี้เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีนะครับประเภทเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั๊มรัดฟัดตีบูดุดัน อาวุธหลากหลายใจเกินร้อยครับ 5 ไฟหลังชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 3 ครั้งหลังมีแพ้น็อกยก 3 มานะศักดิ์ต่อแย้มสวนที่ศึกมวยไทยพันธมิตร แพ้น็อกยก 3 บุสลีสบุญมิลิตที่จังหวัดอุบลราชธานี ล่าสุดเอาชนะคะแนนยอดปัตตภีสิงห์จตุรัสที่มวยไทยพันธมิตร เมื่อ 2 ธันวาคมปี 67 ที่ผ่านมาก็พักไปประมาณ 3 เดือนกว่า คู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินเสือขาวก็ขันติวงศ์หรือว่าเสือขาวอาจศึกมวยไทย วันนี้มา 110 ปอนด์นะครับอายุ 17 จากนครราชสีมาส่วนสูง 169 น้ำหนักปล่อยๆ 53 กิโลกรัม ชกมาประมาณ 70 ครั้งซ้อมที่อาจศึกมวยไทยนครราชสีมา ก็เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีเตะซ้ายต่อยซ้ายเหลี่ยมเชิงดีอาวุธหลากหลายใจเกินร้อยฟอร์มสดครับ 5 ไฟหลังชนะ 4 แพ้ 1 3 ครั้งหลังมีชนะคะแนนเพชรปทุมเดชเพชรสีทองที่ศึกมวยไทยพันธมิตร แพ้คะแนนดีเซลเล็กสอสีทองที่ศึกมวยไทยพันธมิตร ล่าสุดเอาชนะน็อกยก 3 หยกพยัคฆ์ต่อแย้มสวนที่ศึกมวยไทยพันธมิตรครับ รูปเกมที่น่าจะเป็นครับ หยกเพชรลูกนเรศวรอายุ 18 เป็นรุ่นพี่ 1 ปีกระดูกดีกว่า จึงต้องต่อน้ำหนักให้ 2 ปอนด์เพื่อความเหมาะสม ส่วนน้ำเงินเสือขาวกอขันติวงศ์หรือว่าเสือขาวอัดศึกมวยไทย รุ่นน้องได้สูงได้ลอย มวยซ้ายได้สูงได้ลอยครับ แล้วก็ได้เวทด้วย 2 ปอนด์นะครับ สำหรับตัวผมมองว่า น้ำเงินเสือขาวกอขันติวงศ์ครับจะอาศัยเหลี่ยมมวยทางซ้าย ดักสาดแข้งดักเสียบดักแทง แล้วก็จะเบียดเอาชนะหยกเพชรลูกนเรศวรได้ท้ายๆครับ ผมให้น้ำเงินเสือขาวกอขันติวงศ์เป็นมวยรักไม่ชอบระดับ 1 ดาวครับ ไปกันต่อคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองประจำวันนี้ครับ บัลลังก์เงินอยุทธชัย ใส่กับขุนศึกเอิร์ธออกขอนเมืองที่พิกัด 122 ปอนด์ บัลลังก์เงินอยุทธชัยอายุ 26 จากหนองบัวลำพูส่วนสูง 165 น้ำหนักปล่อยๆ58 กิโลกรัม ชกมาประมาณ 70 กว่าครั้ง ซ้อมที่พยัคฆ์ภูหลวงจังหวัดเลยครับ ตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในดี ดักสาดแข้ง เตะขวาต่อยขวาเหลี่ยมจัดจ้านเก๋าเกม 5 ไฟหลังนี่ชนะ 3 แพ้ 2 3 ข้างหลังมีแพ้น็อกยก 4 สิงห์เอกมัยสิทธิ์กำนันเน่งที่ศึกเจ้ามวยไทย ชนะน็อกยก 2 บักโนวา บางแสนไฟคลับที่ศึกมวยไทยพันธมิตร ล่าสุดเอาชนะคะแนนเพชรนิพนธ์แปะสาย 4 ที่ศึกจิตเมืองนนท์ครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินขุนศึกเอิร์ธอขวนเมืองอายุ 18 จากจังหวัดตรังส่วนสูง 170 น้ำหนักปล่อยๆ57 กิโลกรัมชกมา 40 กว่าครั้ง ซ้อมที่สสมหมายบางกะปิ ก็เป็นมวยเข่านะครับ ประเภทอาวุธครบเครื่องนอกได้ในเหนียวแน่น เตะขวาต่อยขวาปั๊มรัดฟัดตีบูดุดันปอดใหญ่ปลายแรง แต่ว่าฟอร์มการชกนี่ยังอยู่ในช่วงขาลงครับ 5 ไฟหลังนี่ชนะ 1 แพ้ 3 ไม่มีการตัดสิน 1 3 ครั้งหลังก็มีแพ้น็อกยก 2 สิงห์มณีสุรศักดิ์มนตรีที่ศึกเจ้ามวยไทย แล้วก็ไม่มีการตัดสินในการชกกับเทพมังกร CMA Academy ที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ ล่าสุดก็แพ้น็อกยก 3 เหนือเพชรพุทธประชาชื่นที่จังหวัดอุทัยธานีครับ รูปเกมที่น่าจะเป็น แดงมัง บัลลังก์เงินอยุทธชัยอายุ 26 เป็นรุ่นพี่ 8 ปีกระดูกดีกว่าครับ ส่วนน้ำเงินยอด ขออภัยครับขุนศึกเอิร์ธอขวนเมือง รุ่นน้องได้สูงได้ลอย แต่ว่าเวทไปปล่อยน้อยกว่า 1 โลครับคู่นี้นอกกับในไฟเตอร์เจอฝีมือ ขุนศึกเอิร์ธอขวนเมืองนี่รุ่นน้องหนุ่มแน่นกว่า น่าจะเป็นฝ่ายเดินเปิดเกมชวนทะเลาะ นะครับ แต่ต้นๆปั้มรัดฟัดตีเพื่อให้รุ่นพี่นี้แผ่วปลายให้ได้ครับ แต่ส่วนตัวผมมองว่าจะเดินไปเข้าทางของบัลลังก์เงินนะครับที่ดักสาดแข้งดักเสียบดักแทงอยู่แล้ว จะเบียดเอาชนะรุ่นน้องขุนศึกเอิร์ธออกขนเมืองได้ท้ายๆครับ คู่นี้ผมให้แดงบัลลังก์เงินอยุทธชัยเป็นมวยรักไม่ชอบระดับ 4 ดาวครับ มาถึงคู่เอก คู่ที่ 4 ของรายการครับ บุญชัย ส.บุญมีฤทธิ์เจอกับเดชพิชัยนาวีอันดามันที่พิกัด 112 ปอนด์ บุญชัย ส.บุญมีฤทธิ์อายุ 20 จากชัยภูมิส่วนสูง 169 น้ำหนักปล่อยๆ 59 กิโลกรัม ชกมา 60 กว่าครั้ง ซ้อมที่ส.บุญมีฤทธิ์ก็เป็นมวยเข่าอาชีพเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั๊มรัดฟัดตีบูดุดันปอดใหญ่ปลายแรง เก๋าเกมศอกคม เป็นมวยฟอร์มสดครับ 10 ไฟต์ล่าสุดนี่แพ้แค่ครั้งเดียวนะครับ 3 ครั้งหลังก็มีชนะคะแนนอิคคิวซังสอสละชีพที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ แพ้คะแนนโดมทองลูกเจ้าพ่อโรงต้มที่ RWS ราชดำเนิน ล่าสุดเอาชนะคะแนนพลอยรุ่งเพชร เงาะบางกะปิที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินเดชพิชัยนาวีอันดามันอายุ 26 จากจังหวัดตรัง ส่วนสูง 167 น้ำหนักปล่อยๆ 56 กิโลกรัม ก็ชกมาประมาณ 80 ครั้ง ซ้อมที่นาวีอันดามันจังหวัดภูเก็ตครับ ตัวนี้เป็นมวยเข่าได้ฝีมือได้นะครับ เดินเปิดเกมเตะซ้ายต่อยซ้ายปั๊มรัดฟัดตี ประเภท ตั้งรับจับทางได้เปิดเกมได้นะครับ เก๋าเกมกระดูกดีครับ 5 ไฟหลังชนะ 2 แพ้ 3 3 ครั้งหลังนี่ยังไม่ชนะใครนะครับ ก็มีแพ้คะแนน โคชสิทธิ์ทัศยาสัตว์ที่ศึกมวยไทยพันธมิตร แพ้น็อกยกหนึ่งโคชสิทธิ์ทัศยาสัตว์อีกครั้งที่วันลุมพินี ล่าสุดก็แพ้คะแนนเพชรนายา นายาปาร์ควิวที่ศึกมวยไทยพันธมิตรครับ รูปเกมที่น่าจะเป็น แดงบุญชัย ส.บุญมีฤทธิ์อายุ 20 เป็นรุ่นน้อง 6 ปี ได้ลอยนิดๆ เวทปล่อยๆก็มากกว่า 2 โล ส่วนน้ำเงินเดชพิชัยนาวีอันดามันรุ่นพี่กระดูกดีกว่า แต่ว่าร่างกายเป็นรอง คู่นี้ต้องบอกว่าสดเจอเก๋านอกกับในซ้ายกับขวาไฟเตอร์เจอฝีมือครับ บุญชัยได้สดนะครับต้นๆนี่ เปิดเกมปั๊มรัดฟัดตีนะครับ เพื่อให้รุ่นพี่นี้แผ่วปลายให้ได้ ส่วนน้ำเงินนี่เก๋าเกมดักสัตว์แข้ง ศอกฟันอันตราย ต้นๆนี่มีลุ้นนับลุ้นนอกก่อน แต่ไปปลายผมมองว่า บุญชัยจะอาศัยความสดบทความเก๋า เบียดเอาชนะรุ่นพี่เดชพิชัยนาวีอนามันได้ท้ายๆครับ ผมให้แดงครับ บุญชัย ส.บุญมีฤทธิ์เป็นมวยรักมวยชอบระดับ 3 ดาวครับ ครับก็จบทัศนวิจารณ์ศึกมวยไทยพันธมิตร ประจำวันจันทร์นี้ทั้ง 4 คู่แล้วนะครับ ก่อนจะไปดูสรุปมวยรักมวยชอบ หมอมวยก็ขอโอกาสแนะนำมวยพักยก PY24 ครับ มวยพักยก PY24 ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไว สนใจก็แอดไปที่ ID Line @PY24 @PY24 จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลา อย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ไปครับสรุปมวยรักมวยชอบศึกมวยไทยพันธมิตรประจำวันจันทร์นี้คู่ที่ 1 ให้แดงครับ มงคลชัย ส.บุญมีฤทธิ์เป็นมวยรักมวยชอบระดับ 2 ดาว กระดูกมวยได้ปลายมั่นคง คู่ที่ 2 ให้น้ำเงิน เสือขาวกอขันติวงศ์เป็นมวยรักมวยชอบระดับ 1 ดาว ยาวใหญ่ซ้ายผ่านตลอด คู่ที่ 3 ให้แดง บัลลังก์เงินอยุทธชัยเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 4 ดาว ทั้งสดทั้งเก๋าเอาอยู่ คู่ที่ 4 ให้แดงบุญชัย ส.บุญมีฤทธิ์เป็นมวยรักมวยชอบระดับ 3 ดาว สดบทเก๋าเอาอยู่ครับ ครับข้อมูลเพิ่มเติมทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงทัศนวิจารณ์เบื้องต้นเท่านั้นนะครับ ผลการวิจารณ์อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้าง ถ้าเห็นด้วยก็ตามได้ครับ แต่ถ้าเห็นต่างก็สวนได้เลยไม่ว่ากันครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ